สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าแกร็บโอดรับลูกค้าอ้วนทำโช้คแตกเป็นอีกหนึ่งกระแสที่ชาวเน็ตสนใจหลังจากล่าสุดมีแกร็บวินรายหนึ่งที่ออกมาโพสต์เชิงโอดครวญหลังจากรับลูกค้าที่มีน้ำหนักเยอะจนส่งผลให้โช้ครถจักรยานยนต์ของเขาแตกซึ่งหลังจากที่โพสต์ออกไปก็มีคอมเมนต์เข้ามาอย่างมากมายจนเจ้าตัวลบโพสต์ดังกล่าวออกไปแต่ไม่วายมีมือดีแคปไว้ได้ทันโดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าโช้ค3เดือนไปละจ่ายแค่37บาทเดินสะบัดไปเลยได้ค่ารถ37บาทไปเปลี่ยนโช้คพันกว่าเห็นอ้วนๆผมจะไม่รับอีกเด็ดขาดไม่รับอีกแล้วซึ่งทางเพจก็ได้แคปโพสต์ของแกร็บวินคนดังกล่าวได้ลงรูปแล้วโพสต์ว่าตอนไปรับลูกค้าก็รู้ว่ารูปร่างเป็นยังไงแต่คุณก็เลือกที่จะรับแต่พอส่งเสร็จคุณก็มาทำแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกนะมันมีปุ่มกดยกเลิกได้นะพี่รู้ไหมหรือพี่คิดว่าพี่ทำถูกพี่จงทำแบบนี้ต่อไปกลายเป็นจุดกระแสดราม่าเพิ่มเข้าไปอีกต่างมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายอาทิผมรับหมดครับเลือกที่จะทำอาชีพนี้แล้วก็ต้องยอมรับครับไปทำอาชีพอื่นเถอะรถจะได้ไม่พังคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามาวิ่งอุดรไหมมีแต่ฝรั่งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแต่เราสามารถเลือกรับได้ครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจอดอยู่บ้านดีสุดครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดูจากสภาพน้ำมันที่ซึมเกาะรอบๆมีฝุ่นติดด้วยน่าจะไม่ใช่เพิ่งแตกหรอกครับมันรั่วซึมมาระยะหนึ่งแล้วแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ